หลวงพี่ปัญญา
อะไร
นี่มีนางกวาดแล้ว
อะไรวะ
กระดานเนี่ยว่างแล้ว
เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นพูดเบาๆหน่อยดีเดี๋ยวชาวบ้านเขาเสื่อมศรัทธาหมด
หมดได้ไงเต็มถังทุกเช้าไป ไปเถอะนะ ไปเล่นก่อนไป
เฮ้ย
หลวงพี่ มีอะไรกินไหม เอาใส่ถังให้หน่อย
อืม เดี๋ยวไปดูให้
นี่หลวงพี่บวชมานานหรือยัง
ก็บวชมาตั้งแต่เด็ก
เด็กเลยเหรอ อย่างนี้ก็ยังซิงนะสิ
พ่อแม่ไม่มีเงินส่งให้เรียนหนังสือ ก็เลยให้มาบวช พ่อแม่มีลูกหลายคน มาบวชเนี่ยก็จะได้เรียนแล้วก็ศึกษาธรรมไปด้วย
ดีนะ สบายดีกินฟรีเรียนฟรี แถมมีเงินเก็บอีกต่างหาก เอาแบ่งกันใช้บ้างดี ตัวจริงจะหล่อเหมือนเสียงหรือเปล่านะ ถ้าสึกเมื่อไหร่อย่าลืมเป็นขาประจำกันนะหลวงพี่
คนประเภทโยมน่ะบาปหนา ห่างธรรมะ จิตใจถึงได้ขุ่นข้องมัวหมอง มองอะไรก็ไม่เห็น ตกอยู่ในพันธนาการแห่งความทุกข์
วะไม่ดูตัวเองทำเป็นสั่งสอน ตัวเองก็อาศัยวัดเหมือนกันแหละว่า แต่อย่าลืมนะ ใกล้ๆอย่างเงี้ยดอกแก้วให้ราคาพิเศษก็กล้าหน่อยเดี๋ยวจะติดใจ
อ่า เดี๋ยวนี้ไลน์นะ ออกไปไหนทุกคืนเดี๋ยวว่าจ๊อบอะไม่รู้
เฮ้ยเล่นไหมเนี่ย ไปกินอะไรมาเนี่ย ไปไหนมา
หลวงพี่ หลวงพี่ ฉันท้อง
ฮะ ว่าไงนะ
ฉันท้อง
เงินกูอะ
ไม่มี
เงินกู
กูบอกว่าไม่มี
อ้าว แล้วอย่างนั้นของกูอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้
ฮะ
ว่ากูไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับเฮ้ยเฮีย มึงนี่จริงๆเลยนะระยำมากเลย มีการเอาของกูไปแล้วเบี้ยวเงินกูอีกเหรอ
ไอ้สัตว์กูท้องอยู่นะ
ท้องก็เรื่องมึงจะเกี่ยวอะไรกับกูอะ แล้ววันๆมึงทำอะไรบ้างฮะ ออกไปข้างนอกให้มอไซค์รับจ้างล่อคนขายพวงมาลัยล่ออย่างเงี้ยคนอย่างมึงอะเหรอกูจะบอกให้ไม่มีใครเขาเอามึงอะเป็นเมียจริงๆหรอก มึงต้องเป็นกะหรี่ไปจนตายแหละ
ไอ้เหี้ย